สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Halloween Cursed version ภาคนี้จะเป็นยังไงนั้นนะครับผมทุกคนไปติดตามชมพร้อมกันเลยครับผม อ่ะสวัสดีนะครับผม Get to meet you ยินดีต้อนรับสู่โลกของ Pokemon ฉันมีชื่อว่าโอ๊กนะครับ โลกนี้เนี่ยเต็มไปด้วย Pokemon นะครับผมโอเคครับเริ่มต้นเหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับมาสร้างตัวละครเลยครับ ตัวละครผมขอ save ก่อนนะครับผมตัวละครผู้ชายนะฮะ ตัวนี้มาจากภาค Diamond and Pearl ตัวอะไรไม่รู้นะฮะ ตัวละครที่สองครับผม มาจาก Diamond and Pearl เหมือนกันนะครับผมสำหรับวันนี้ คนนี้ชื่อว่ามามิเฮ้ยไว้ทรงผมเข้ากับธีมฮาโลวีนวันนี้เลยนะครับผม <laughs> นั่นก็คือทรงผมแห่งความตายครับ นะทรงผมแห่งความตายคืออะไรไปดูกันครับ นี่ครับผมนะเหล่าคนที่ไว้ทรงผมนี้ครับจากการ์ตูนหลายๆเรื่องนะครับผมทั้ง Inazuma Eleven Attack on Titan นะฮะและนี่เลย Full Metal Alchemist ปรสิตนะครับผมหลายเรื่องเลยนะฮะ ก็เหล่านั้นก็เป็นคนที่ตายห่านหมดแล้วนะฮะ <laughs> โอเค ตัวละครตัวนี้ชื่อว่ามามินะครับผม เราตั้งตามชื่อเนื้อเรื่องไปเลยเนาะ นะครับอ่าตั้งผิด โอเค ไปครับ ไปเลย เอาไล่สู้มามิเย่ ครับอ่าเดินทางไปเป็น Pokemon เทรนเนอร์ในตำนาน เฮ้ย อะไรอ่ะ มีอ่ากะละกะละกำลังหลับอยู่ในโปเกบอลครับ คุณจะเอามาเลยไหม yes ผมขอตั้ง option นั้นก่อนครับผมให้เป็น fast นะ ไปกันเลยแล้วกันครับ ไม่มีใครอยู่บ้านครับ ซัฟฟอนซิตี้ โอ้ที่เนี่ย คุยได้ไหม คนคนนี้เขาไม่พูดอะไรเลย เอ้า ไม่พูดอะไรเลยครับ ดึงดึงดึง สวัสดีนะฮะผม อ่า ตอนนี้ ฉันก็ อ่า มีขนมอะไรให้ ว้าว rare candy นะครับผม ดูนั่นสินะครับผม ฉันจะ อ่า กินมันให้หมด ทั้ง ทั้ง Pokemon ไอ้โปเกมอนเลย เอาทุกคนตัดมันออกมา เฮ้ย ดูคนคนนั้นสิ เขามาทำอะไรที่นี่อ่ะ นะครับ อ่า นะครับผม เขาบอกว่า ไอ้ฉันจะทำสิ่งนี้นะไม่ว่าจะมันจะยากแค่ไหน ใช่ พวกเราสามคนนะ เตรียมพร้อมให้เป็นสามเท่า <laughs> นะ ด้วยความเร็วไข่ของไข่เรา นะ เร็วยิ่งกว่าแสงอีก Let's battle versus Truck Boss อ่าครับเรามีกระคาร่าครับผมนะฮะ อ่าไอตัวนี้มีเลวิเทตผมใช้บูมแมลงไม่ได้นะครับผม Headbutt ครับ สลักนะครับผม ติดพิษครับอือหือ Headbutt ครับ Headbutt ครับ Headbutt ครับระเบิดนะครับผม แพ้เหรอ no นี่เราแพ้แล้วเนี่ย มันระเบิดใส่ครับ ไอ้ขี้โกง มันวิ่งไม่ได้อ่ะท่านผู้ชม โอ้นี่มันตกนี่มันที่เริ่มต้นเลยใช่ไหม โอเคครับมาดูอะไรก่อนครับ คุณตำรวจครับมาทำอะไรที่นี่ครับ ไม่คุยด้วยครับ ถามแล้วไม่คุยด้วยครับอันนั้นอันนั้นยังไม่เข้าไปแล้วกันครับ มันระเบิดใส่เราครับผม อ่า Rare Candy นะครับผมได้เลยครับ Rare Candy ครับผม ได้มาสามเม็ดแล้วว่ะเออ โอเคครับยี่สิบหกนะครับผม ได้เรียนห้าเรทครับ อ่าแทนห้า Focus Energy ครับ โอเคยี่สิบเจ็ดนะครับผม เรียน False Swipe ครับ ทำอะไรเนี่ย โอเค กินอันหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับไปกันต่อครับผม ตึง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  ตึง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  อุ้ยยิ้มว่ะ นะผมอ้าว ใครเนี่ยอ้าวมามินะผมถ้าสงสัยว่าฉันจะต้องได้เห็น คุณ ขอโทษนะฮะขอโทษแม่ ตอนนี้เนี่ยฉันจะต้องไป ทิศเอาทิศก่อนนะฮะอ๋อเหรอ ไม่ละเออใช่ครับ อ่าแล้วแล้วตอนนี้ล่ะ ทำไมไม่มา ต่อสู้ในวันฮาโลวีน นะครับผมเป็นประเพณีของพวกเราทั้งหมดเลยนะ Let's battle versus Gym Leader ซาไบน่าครับผม ส่งสลีปเปอร์มาครับ แพ้เด็กแล้วมาสู้ของหน้ายิมดีกว่าครับ จังหวะนี้ครับผมรับไปเลยบลูมแรง หนึ่งครับผม สองครับตายนะ โอเค ตัวที่สองครับผม แกงก้านะฮะ แกงก้า มี Levitate นะครับผม ใช้บูมแมลงไม่ได้ ใช้ Raid ที่เป็น normal ไม่ได้ อ่า ฟอร์ไซ Confuse Ray ครับผม อ่า เรา Hurt ตีตัวเองครับ ฮะ ฟอร์ไซไม่ไม่สำเร็จเหรอ Shadow Sneak ครับผม เอา เอาตีตัวเองเฉย Night Shade เอ้า ขี้โกงเกินไปละ โอ้โหโกฟอร์ไซจะติดนะผม Shadow Punch โอ้โห บูมแมลง ไม่ได้ครับ Shadow โอ้โหครับ What is this กลับ Pokemon Center ได้เหรอ โอ้โหครับ นี่มีเทรนเนอร์อะไรที่เราสู้ได้บ้างเนี่ย หรือว่าเป็นเพราะดวงวะ เพราะว่ามันตีตัวเองเยอะวะ เออ น่าจะเป็นเพราะตีตัวเองเยอะไปเปล่า อ่า นี่คือสถานที่ที่เราจะทำการ อ่า อะไรเนี่ย คลิปนะครับผม คลิป among something watch นะครับผม เป็นสถานที่ทำให้ขนลุกเรากับมีใครบางคนกำลังเฝ้ามองดูอยู่ มองฉันอยู่ โอเค ทำไมคำว่ามีมันหาย มันออกมาทีหลังวะ คุณตำรวจไม่คุยนะครับผมนะ ไม่คุยนะ โอเค ไอ้สองคนนี้ สามคนนี้ จะจัดให้ด้วยความเร็วถึง อ่า สามเท่า Let's battle เอาใหม่ก็ได้วะ บูมแมลง เอาไม่โดนดีกว่า ชิบหายมัน Levitate เออ Headbutt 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 โอเค เรียบร้อย แค่นี้แหละ เฮ้ย ทำไมคนคนนี้นะ คุณคือเทรนเทรนเนอร์เหรอ พวกเราออกไปจากที่นี่กันเถอะ มามินะครับผมว่า อ่ะ ดีมากเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ อ่ากะละกะละ เราจะไป trick or treat ที่อื่นอีก อ๋อ เป็นการ trick or treat โอเค โอเค ได้ได้ได้ โอเคครับ แต่ว่าเราต้องไปฮิวก่อนแล้วครับ ต้องไป trick or treat ที่ อ่า ในส่วนของยิมก่อนครับ ไม่ไหวฮะ เราโปเกมอนเมื่อกี้เข้าได้ไหม เออ ซื้อยา ซื้อยา ที่นี่มันติด confuse ครับผม ปิด เพราะว่าเป็นวันฮาโลวีน โอเค ได้ คนนี้ล่ะ คนนี้ไม่พูดอะไรเลยครับ เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ มันจะดวงดวงเวอร์เกินไปนะครับ เอาละครับผม ตัวแรก Sweeper ผมบูมแมลงฮะ หนึ่งครับ สองครับผม เรียบร้อยครับ ไอเนี่ยเนี่ย ฟอร์ไซให้ติดเถอะ Confuse Ray ว่ะ Confuse นะครับผม ฟอร์ไซไม่ติดครับ โอ้โหครับ Shadow Punch ครับผม ฟอร์ไซโดนแล้วครับ เออ Headbutt ครับผม Night Shade ครับ อืม Shadow Punch ครับ Headbutt ครับผม เรียบร้อยฮะ อืม เพราะก่อนหน้านี้มัน มันแบบดวงไม่ค่อยดีฮะ โอเค มา เวล ฉันไม่ได้คาดหวังนะ กับการที่จะสูญเสีย ลูกของฉัน แต่อย่างไรก็ตาม อ่า มีกฎนะครับผม ที่ระบุไว้ที่นี่ก็คือ ใครอย่างเป็นทางการของเจ้าตัวซัฟฟอนยิม เบดนะครับผม เราได้โซเบดมาครับ และ อ่า ตอนนี้ได้รับเหรียญตาวิญญาณมาแล้วนะครับผม โอ้ นะ ที่รักโปรดอยู่ด้วย ห่างจากอาคารเซฟเฟโคทาวเวอร์ อ๋อ ที่มันปิดเมื่อกี้ใช่ไหม พวกเรามีรายงานเรื่องแปลกๆ แสงไฟแปลกๆ เมื่อเร็วๆนี้ เอาละครับ ลองเข้าไปดูครับ ไป Pokemon เซ็นเตอร์สิครับ รออะไรอยู่ <laughs> มันวิ่งไม่ได้เนาะ ภาคเนี้ย เออ โอเคครับ ไปครับ ภาคนี้ถ้าจบไวนะครับผม เราจะไม่แจกหลอบนะฮะ <laughs> เอาละ อ่า what are you เนี่ย คุณ อ่า คุณต้องการอะไร ที่นี่มันปิด อืม โชว์ โชว์ โชว์เข็มกัด โอเค เฮ้ย มันมีหลายอย่าง เราเซฟก่อนได้ไหม ถ้าเราตอบข้อที่หนึ่ง นะครับ โอเค อ่า ฉันอยากให้คุณ เอาลูกอมนี้กลับบ้าน และไม่ต้องกลับมาอีก อ้าว ถ้าเราตอบข้อที่สอง อ่า ข้อที่สอง อ่ะ ออกไปจากที่นี่ ออกไปจากทางของฉัน กะละกะละของฉันจะต้อง สอนให้คุณรู้จักบทเรียนเล็กๆน้อยๆนี้ ทำไม เจ้าเด็กน้อยนั้นมาที่นี่ Let's Battle versus อ้าว โทรศัพท์ครับผม โอเค นะ ไปต่อครับ รับโทรศัพท์เมื่อกี้เรียบร้อยแล้วครับ โอ้โห วินดี้ครับนะฮะ เลเวลหนึ่งร้อยโอเคโอเคนะ โชว์เบสนะครับผมโอเคนะฉันโชว์เข็มเข็มกัดใหม่นะครับผม ให้จับเจ้าหน้าที่ดู โอ้ฉันไม่รู้นะครับผมว่าคุณคือคนที่เอาชนะ อ่า เมเจอร์ได้นะครับผมโอเคเข้าไปเลย อืมเป็นอย่างนี้ครับ เราตอบข้อข้อสามนะครับผม โอเคสพิทซิตโฮคอร์ปอเรชั่น ตึงตึงไม่มีอะไรฮะ คงจะต้องทางลิฟต์หรือทางทางข้างบนครับ เราไม่ขอขึ้นลิฟต์แล้วกันครับผมเดินเดินไปเรื่อยๆ ชั้นที่สอง เอ๊ะ มันไม่มีอะไรเลยเนี่ย โล่งจัดนะ โล่งจัดเลยครับ ไม่เปิดครับ คงจะต้องเข้าทางนี้แหละ ชั้นแปดครับ นะเราต้องเร่งความเร็วนะครับผมไม่ได้ครับ เออ ขึ้นข้างบน ชั้นสามชั้นแปดแล้วขึ้นไปชั้นสามตรงนี้ว่าไง เฮ้ย ทุกคนกำลังจะไปที่ไหนอ่ะ เอา ไม่ตอบด้วยครับ อ่ะ ชั้นสี่ครับ เฮ้ยทุกคนหายไปที่ไหนหมด ไม่ตอบครับ กดจุดๆครับผม เอ้า Let's battle versus Hunter For Side ไหนเชดครับผม เฮดบัตครับ เฮดบัตครับผม ชิบหายละมีเลือดไหมเนี่ย ตายแล้วไม่มีเลือดครับ ชั้นหกนะครับผม เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมด เฮ้ยทุกคนหายไปไหนกันหมด นี่ผมกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะ เอาขึ้นไปต่อแล้วกันนะ อ่าครับผมเขาบอกว่าดูเหมือนว่าพวกนี้ นักนักวิทยาศาสตร์ไม่ได้อยู่ที่นี่ เรายังคงต้องระมัดระวัง อืม ไปทางนี้แล้วกันฮะ ไม่มีอะไรครับ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม นี่ล่ะ ไม่เปิดครับผม ขึ้นไปต่อครับ ชั้นที่สิบเอ็ดโอ้โห ผมเห็นบอสแล้วครับ จะสู้ได้ไหมเลือดแค่น้อยนิดเดียวเอง ยินดีต้อนรับมามิ ฉันคาดหวังว่าคุณ ฮะ คุณเป็นอะไรอ่ะ มีมีเทรนเนอร์หลายคนพยายามอธิบายในเรื่อง ในไอในหอคอยนี้ และถูกฆ่าและโยนทิ้ง แต่ว่า อ่าอีกแป๊บหนึ่ง คุณจะต้องถูกฆ่าตายเป็นครั้งที่สองและชาวเมืองจะต้องเสียใจ พวกเขาทำสำเร็จแล้ว หืม นายทำอย่างนั้นไม่ได้ นะ มนุษย์ทุกคนไม่ได้เลว นะคุณก็พูดถูกแหละแต่นั่นทำไมคุณถึงมาที่นี่ล่ะ หรือคุณต้องการจะทดสอบ เออฉันจะ ถือว่าเป็นการทดสอบคุณแล้วกัน ถ้าคุณสามารถทำที่ดีที่สุด ในการต่อสู้นี้ได้ และแต่ว่าถ้าฉันเอาชนะ คุณได้ คุณต้องพวกคุณทั้งหมดต้องออกจากที่นี่ และเริ่มต้นด้วย Pokemon อันล้ำค่า Let's Battle versus Trainer Ghost ส่งแกงก้าเลย อืม <laughs> ตอนเนี้ย มนุษย์ตัวเล็กเนี่ยจะได้เห็นอย่างที่เคยเป็น <laughs> และเป็นเทรนเนอร์ ของอ่าไอ้บริษัทแห่งนี้หลังจากที่ฉัน ไอ้พบศักยภาพ ที่จะทดสอบ เริ่มต้นของ Pokemon เทรนเนอร์ อะไรสักอย่างเกี่ยวกับคุณ และตอนนี้ Pokemon ของฉันเป็นอมตะ ลองตีพวกเรามาสิ เดี๋ยวฉันพนันได้เลยว่าคุณชนะไม่ได้ โอ้โหครับ ไม่ไม่ได้แม้แต่จะเป็นรอย อืม ลองดูสิพยายามฆ่าสิ่งนี้ แต่ว่ามันก็ตายไปแล้วนะ อ๋อฮะ เพราะเหล่านี้ ฉันจะทำอะไรเลยไม่ได้ มนุษย์ มนุษย์รู้ไหมนักวิทยาศาสตร์เหล่านี้ต้องการจะทดสอบฉัน อืมอ่ะครับไอ้บรรทัดสุดท้ายไม่รู้นะฮะอ่านไม่ทันครับ โอเค ต้องฟอร์ไซด์ก่อนครับ ดักเขา ไม่มีทางชนะได้เลยอ่ะ เฮ้ยเข้าไอรอส คุณไม่สามารถเอาชนะฉันได้ ฉันคือผู้กอบกู้ Pokemon และ โควกนะผม พิสูจน์นะว่าฉันลบสิ่งนี้ออกไปจาก เอาออกไปนะครับผม แล้วก็ walk walking from planet นะ on air จากโลก ลบออกไปสิ่งที่อ่อนแอจากออกไปจากโลกนี้ ไม่นะกะละกะละ ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้มนุษย์น้อยอย่างคุณเนี่ย จะต้องวิ่งแล้ว จากคำเตือนของฉัน อย่างไม่มีวันกลับมา เฮ้ย โกสกำลังสังหารมนุษย์ และกัดกินเนื้อ <laughs> Saving Bone นะครับผมโหครับ ช่วยไอ้อะไรนะ ช่วยรักษา ชีวิตนะ แต่ว่ากระดูก สร้างกระดูกนะฮะ จากอาณาจักรที่ตายไปแล้ว Game over Happy Halloween จบแล้วครับ จบแล้วครับท่านผู้ชม จบแล้วครับ สั้นๆง่ายๆครับผมสำหรับ ROM hack สำหรับเทศกาลฮาโลวีนนี้ครับผม เอาว่าสำหรับวันนี้ผม Saiber ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผมนะฮะ เจอกันใหม่ผมในคลิปหน้า สวัสดีครับผม